โมเดิร์นอ่า
ใช่ น่ารักมากเลยนะหนุ่มน้อยคนนี้เนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าหนุ่ม Aof Supanat นะคะ จะพาเราไปเที่ยวที่ไหนกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย
สวัสดีครับ ผมอ๊อฟ ศุภณัฐนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับจะพาพี่ๆน้องๆนะครับผมแฟนๆของแฟนรายการแฟนทีวีมาท่องเที่ยวกันกับอ๊อฟ ศุภณัฐครับผมแล้วก็วันนี้ต้องขออนุญาตนะครับเป็นพิธีกรภาคสนามแล้วกันนะครับผมเพื่อที่จะนำทุกคนเนี่ยมาเที่ยวจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งจังหวัดนครปฐมเนี่ยเขาบอกว่ามีที่ท่องเที่ยวเยอะมากหลายที่หลายแห่งนะครับที่นี้เป็นที่แรกเลยนะครับผมอยู่ที่วัดลำพญานะครับผมซึ่งที่นี่เนี่ยจะติดอยู่กับตลาดน้ำลำพญานั่นเองนะครับตลาดนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปกับภาพที่ผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับผมซึ่งที่แรกเนี่ยผมจะพาไปร่องเรือครับแล้ววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับจะมีพี่ๆแฟนคลับของผมมาด้วยนะครับผมก็จะได้ไม่เหงาเลยนะครับผมเดี๋ยวก็เที่ยวด้วยกันแล้วก็ดูภาพบรรยากาศโดยรวมครับว่าที่นี่เนี่ยของกินของใช้ของเที่ยวมีอะไรบ้างหุ้ยครับแซ่บหลายแซ่บอีหลีแน่นอน <laughs> ครับผมเดี๋ยวไปเที่ยวกันเลยครับ ตามมาเลย ครับตอนนี้นะครับอ๊อฟก็สำรวจมาได้สุดทางแล้วนะครับซึ่งอยู่บนแพแล้วก็อย่างที่สัญญาไว้ครับว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวกันก่อนนะครับว่าจะล่องเรือนะครับผมไปเที่ยวดูประวัติดูอะไรกันไปเนี่ยแต่โชคดีครับผมไม่ต้องเล่าประวัติอะไรเองแล้วนะครับเจอครับไปเจอคนที่เอ่อเป็นคนพื้นที่จริงๆแล้วก็ดูแลตลาดนี้มานะครับผมชื่อคุณมุกครับอ้าวสวัสดีครับคุณมุก
สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ อภิชยาการปานพิมพ์ใหญ่นะคะ ก็ชื่อเล่นก็มุกนะคะ ดูแลตลาดน้ำที่นี่นะคะสำหรับตลาดน้ำนะคะ ก็เปิดมา สิบสาม ปีแล้วนะคะ เดือนกันยายนนี้ก็จะครบ สิบสาม ปี ตลาดแห่งนี้ก็
สามปี
จะเป็นเหมือนลานค้าชุมชนนะคะ ให้ชาวบ้านนำผลผลิตทางการเกษตรมาจำหน่ายกันนะคะ เดี๋ยวบรรยากาศที่เราจะล่องเรือไปเนี่ย เราจะไปชม
เราไปไหน
ตลาดเก่าลำพญานะคะ ซึ่งมีอายุนับร้อยปีนะคะ
ซึ่งซึ่งตลาดยังมีอยู่
ยังมีอยู่ค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ค้าขายคึกคักแบบที่นี่นะคะแต่ว่าจะเป็นบ้านพักอาศัยนะคะก็
ยังมีอยู่นะฮะ ครับครับ อืม
ตั้งแต่ปลายสมัยรัชกาลที่ห้า แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแวะนมัสการศาลเจ้าแม่ทับทิมนะคะ ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะของคนลำพญาก็เดี๋ยวเราจะได้ล่องเรือไปชมกันค่ะ
ครับ โอ้ยอยากไปอยากไปเขาบอกว่าที่นู่นเก่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เก่าแก่ด้วยนะครับผมน่าไปเที่ยวมากๆครับงั้นเอ่อแนะนำเลยครับเชิญขึ้นเรือลำนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเรือลำนี้เรียกว่าเรือกระแชงนะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะล่องไปค่ะ
เรือกระแชง ขอเอาแฟนคลับเอ่อชวนแฟนคลับไปเที่ยวด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
สักแปดสิบคน
เรือลำนี้จะได้ประมาณสามสิบท่านนะคะ
ได้สามสิบท่านนะครับเชิญเลยมามาพอดีพอดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่มากไปนะครับเชิญครับเชิญครับ
ทำให้คุณคนเดียวแค่คนเดียวไม่ให้คนไหน ให้ทั้งตัวทั้งใจจัดแบบนี้ไปเต็มเต็มทำประจำทุกวันไม่หยุดงานไม่มีวันเว้นทำทุกเช้าทุกเย็นแบบเน้นๆคุณคนเดียว ดีไหมครับ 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 ดีไหมครับ
ถึงแล้วนะครับด้านซ้ายมือของผมนะครับนั่นก็คือที่แรกที่เราจะแวะเข้าไปสักการะครับนั่นคือศาลเจ้าแม่ทับทิมของตลาดน้ำลำพญาอยู่ใกล้ๆกับตลาดเก่าครับผม พี่มุกครับถามหน่อยครับว่าทำไมศาลเจ้าต้องมามามาตั้งสักไกลเลยจริงๆทำไมไม่ไปตั้งตรงใกล้ๆตลาดลำพญาครับผมว่าสะดวกดี
ค่ะพอดีตรงนี้นะคะก็จะเป็นคุ้งน้ำลำพญานะคะแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยชุมชนชาวจีนจะมาปลูกบ้านเรือนอาศัยอยู่แถวนี้แล้วก็สัญจรโดยทางน้ำโดยใช้เรือนะคะก็เลยสร้างศาลเจ้าไว้เพื่อที่จะเป็นที่สักการะบูชานะคะแล้วก็จะช่วยคุ้มครองให้เดินทางโดยทางเรือเนี่ยปลอดภัยอะค่ะ
ฮะ อือฮะ อ๋อครับก็แล้วก็เป็นชุมชนของชาวจีน
ค่ะใช่
อ๋อครับมีประวัติความเป็นมานะฮะ
ใช่ค่ะก็เก่าแก่มานับร้อยปีแล้วค่ะ
ร้อยปีแล้ว แล้วที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับตรงนี้ก็คือจระเข้ครับสองตัวนะครับเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งของคนในชุมชนครับ ทำไมล่ะครับถามคุณมุกสิครับคุณมุกครับช่วยอธิบายหน่อยครับ
ศาลเจ้าเป็นถ้ำจระเข้
ก็เดิมนะคะชาวบ้านก็เชื่อว่าบริเวณนี้จะเป็นถ้ำจระเข้นะคะก็เลยมาสร้างศาลเจ้าแล้วก็ทำสัญลักษณ์ของจระเข้คือคือรูปปูนปั้นนี่ไว้เพื่อที่จะไว้สักการะด้วยค่ะแล้วให้ช่วยคุ้มครองเวลาเดินเรือเงี้ยแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีชาวบ้านที่พบเห็นจระเข้ในในหน้าเทศกาลต่างๆ
ครับ อืม ครับ
จีนอย่างเช่นตรุษจีนสารทจีนเนี่ยก็จะเห็นจระเข้เนี่ยมาขึ้น
เพียงสักคำรีบ
อืม
กันนะคะแต่ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้าน
แล้ว อย่างตอนนี้เชงเม้ง
ค่ะก็ถ้าโชคดีก็อาจจะเห็น
ครับ น่าจะเห็น
กลางคืนไม่ต้องเป็นห่วงจะโทรไปคุยอยู่เป็นเพื่อนส่งคุณเข้านอนทุกคืน ดีไหมครับ หนาวหนาวจะ
พรุ่งนี้นะคะหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐเนี่ยจะพาไปเที่ยวไหนกันต่อเนี่ยอย่าลืม